ครับ
ฮะ
ครับ
อ้าวคิ้วอ่ะคิ้วหวัดดีครับเยอะไอ้คิ้วอ่ะ เสยตุย พี่จอยพี่จอยกินหมูกระทะกันกินหมูกระทะกัน
เจ้าไปเบิด
แก้วหนึ่งอยู่ในเฮียนหัวคน
โอ้ย พอเห็นแล้ว
เจ้าที่ไหน
สีแดงนี่สีอย่าง เจ๊ย่างให้เป็นยังไงบ่ กินซ้ำบ่
ครับนะครับที่ได้
พี่คิวกินอย่างอร่อยอร่อย ทั้งกินทั้งเล่น น้องน้อยอยู่ไหนไม่รู้ น้องพีมี่เสีย
ง่ายอยู่กับแม่ครับ
แม่กาบบังเบิด
ใช่ไม่กากก้มหน่อย นี่ว่าอร่อยดี
นี่ยัง อร่อยไหม น้องพีมอร่อยไหม
แม่อยากเอา
ไม่ <laughs> กาบแก้ว
ไม่
<laughs> กาบแก้วกาบแก้วกาบแก้ว
แม่อยากเอาอีก
บ่ โตใครโตมัน
ผู้ใดจะเอาได้ เอาอะไรแน่
น้องน้อยล้อกินล้อกินยัง อยากเอานี่มานะ <laughs> เคิล เอาแก้วน้ำไปให้พี่เคิลเอาให้ไป ลูกเคิลแล้วแก้วน้ำไปให้เคิลเฮ็ดให้
พูดได้แล้ว
ย่างไปพุ่นย่างไปทางพุ่น
อันเนี้ย
อ่าอยากเอาอีกมันอร่อยดี
<laughs> ส่งส่งรถดางอีก
เอาแหน
พี่คิวนั่งรออีกพี่คิวยังไม่อิ่มพี่คิวกินเยอะวันเนี้ยกินให้อิ่มไปเลยนะ กินจุกๆไปเลยนะพี่คิวนะ ใส่น้ำแข็งให้น้องก้อนเดียวก็พอลูก
ที่เราเนี่ย
ดูท่ากินพี่คิวพิสดารมาก
มันสุกไปจ้อยเลยนะ
ขนมเขียว
อืม
หมูกระทะหมูกระทะหมากระทุ
อ๋อมันคือสีหยาบ
แมงกะพรุนเนี่ยสุกไปแล้วเจ๊
มันหยาบไป
ดูกระบา
โอ้ย โอ้ยหล่นตก
อยากเอาอีก
อยากเอาอีกก็รอก่อนแม่กำลังนี่เจ้สุกแล้วเด้นี่เนี่ยเออนั่นละเอาไปเลย
ต้องช่วยกันละบอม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 
ก็เขาไปให้เงี้ยไรกินบ่ ที่ยังเห็นกินยาพาราเนี่ย
เขียวไหม
มันเมียนไข่
นะ
ไข่ละมั้ง เป็นไข้ละมั้งพ่อใหญ่ไรเป็นไข้ละมั้ง
ว่า
น้องพีมกินอะไร
ปีปีเด็ก
กินอะไรคะ
น้ำเขียว
น้ำเขียวเหรอ โอ้โห
แก้ว
น้ำแข็งก็ไปซื้อว่าเป็นบ่
แก้ว
เงี้ยประกาศ
ตุ้ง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 เอ้ย
เดี๋ยว
เอาเค้กมาเป่าเลยไมเคิล
ตุ้ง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 
อร่อยไหมน้ำโค้กอ่ะอร่อยไหม
น้ำเขียว
อ๋ออร่อยน้ำเขียวอร่อยอร่อยทำยังไงอร่อยทำยังไง เออ <laughs> พี่คิวอร่อยทำยังไงพี่คิว อร่อยทำยังไงเออ เอาผักอีกว่าเจ๊ เอาปะ
ทีแรกเดี๋ยวมันสุก
น้องน้อยน่ารักน่ารัก
น่ารักเด็กตายแล้วอ่ะเออโคตรเยี่ยม
เอา เบิ่ง ไปเบิ่งพี่จอย
พี่เฟิร์นอายุสิบสามแล้ว เราอายุ แปดเอง
สิบสามปีแล้วนะจ๊ะใบเฟิร์น
หัวใจน้ำด้วย
เออมีหัวใจน้ำด้วย
อีหล่าร้องเพลงวะ
ร้องเพลงวันเพ็ญเดือนสิบสองแล้ว วันเพ็ญเดือนสิบสองแล้วล่ะนะ
วันเดือนที่สองน้ำลอยทงแปะ
แปว
อย่าลองเพลงมา
เอาไมเคิลถือให้น้องเองสิ
แม่ก็ปิดไฟแล้วเนี่ย
ถือดีๆนะ
ขวมบุก
Happy birthday ลุงกง
ฝรั่งเขากินอ่ะ
ฮะ
อาบน้ำตะคอง
อย่าลองเพลงมา
Happy birthday
เออ to you
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
เอ๊ะ
เย
ผมก็อธิษฐาน้ก่อนเลยว่ะ
อืมขอให้มีความสุขมากๆนะพี่เฟิร์นบอกดิน้องพิมพ์
คิ้วเปิดไฟ
ขอเรียนเก่ง
คิวไปเออขอให้เรียนเก่งๆ
อีหล่าเป่าเค้กว่ะ
ปอ
อีหล่าเป่าเค้กว่ะ
เอาให้นางเป่าเนี่ยเอาจุดจุดให้นางเป่า
เอาเค้กไปเอากาแฟ
ยิ้วปีดปุ๊บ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 
เอ้ยคิ้วไปปิดไฟก่อนไอ้คิ้ว
เปลี่ยนไฟให้น้อง
โอ้ย ปิดไปล่าด้วยปิดไฟวะ
อีหล่าเป่า
เรียนที่สองน้ำลอยทงแปะ
เนียงน้อยน้องน้อยจะเป่าเค้กวันเกิดนะจ๊ะ
วันเดือนที่สองน้ำลอยเป็นจง
เอาดูออกว่า
เอาอันเอาอันหนึ่งออกขึ้นเออ
มันสามปีเดียว
เออ
เอาอีหล่า ลองเพลงก่อนลองเพลงให้ฟัง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้
พนมมือกันว้า
เก่ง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 อู้
ซ่อมซ่อมไว้แล้ว ละซ่อมไว้สิ
เจ๊งเหรอวะ
ละ
หยังวะ
ละละซ่อมไว้เหรอ
มา
เอาเอาไม่นะ
เชอรี่
ลงไปยังไงนะ
แต่นี้แต่นี้จะสิบ
ไปน้องเฟิร์นตัดไปให้พ่อใหญ่หนึ่งอันไปเอามีดมาลูก
อม มึงเออ
เจ้าไปหาเนี่ย
น่ะแซ่บปะแซ่บปะ แซ่บปะ
คลิปนี้ก็พอแค่นี้กัน